โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางกองทัพบกได้ร่วมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโรงพยาบาลพนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเก็บหลักฐานผลกระทบจากกระสุนปืนใหญ่ฝ่ายกัมพูชา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลาช่วงเช้านะคะได้เกิดเหตุการณ์ยิงกระสุนปืนใหญ่จากฝั่งกัมพูชาจำนวน สาม นัดเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้อาคารหลายหลังนะคะได้รับความเสียหายโดยเฉพาะอาคารภูมิพัฒน์และอาคารศูนย์สุขภาพชุมชนพระครูอาภัสธรรมหรือว่าหลวงตารอดซึ่งก็เป็นอาคารห้องตรวจครรภ์มารดาก่อนคลอดเจ้าหน้าที่ได้เล่านะคะว่าในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ห้องตรวจครรภ์มารดาก่อนคลอดได้ยินเสียงระเบิดจากห้องอาคารภูมิพัฒน์และมีสะเก็ดระเบิดพุ่งเข้ามาในห้องตรวจครรภ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ได้อพยพหญิงตั้งครรภ์ออกมาได้อย่างปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ป่วยและญาติที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเหตุการณ์นี้ค่ะสะท้อนถึงความเสี่ยงของประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะในสถานพยาบาลซึ่งก็เป็นสถานที่ปลอดภัยกลับต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากสงครามเจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะได้เก็บหลักฐานจากที่เกิดเหตุเพื่อทำการตรวจสอบและพิสูจน์ที่มาของกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวต่อไป ซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้เข้าเก็บตัวอย่างเพื่อไปพิสูจน์รายละเอียดเพื่อที่จะเตรียมตรวจสอบกันต่อไปด้วยค่ะ ขณะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะได้มีการจัดพิธียกเสาเอกเสาโทสร้างบ้านที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังจากกระสุนปืนใหญ่ บี เอ็ม สองหนึ่ง ของกัมพูชาบ้านของนายสุธีบุญแต่งที่อำเภอกาบเชิงโดยมีนายสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์ในอำเภอกาบเชิงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่ที่สอง บ้านจโรกตำบลด่านอำเภอกาบเชิงซึ่งก็เป็นครอบครัวที่เป็นผู้ประสบภัยพิบัติอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังเขมรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยเขมรได้ยิงลูกปืนใหญ่ บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้ามาถูกบ้านของนายสุธีได้รับความเสียหายทั้งหลังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายเสียชีวิตอีกสองรายระหว่างที่รอขึ้นรถเพื่ออพยพไปยังศูนย์พักพิง สำหรับการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ค่ะได้รับงบประมาณการก่อสร้างจากกระทรวงศึกษาธิการส่วนแรงงานของการก่อสร้างนะคะก็มาจากครูนักศึกษาแผนกการก่อสร้างจากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์